สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำสแลนด้าชาไทยค่ะ เป็นชาไทยของปนัญชิตานะคะ ชาไทยตัวนี้นะคะมีรสชาติแบบชาไทยแท้ๆเลยค่ะ ให้พลังงานเพียง 60 แคลอรี่นะคะ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทราน ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ รสชาติแบบชาไทยแท้ๆ อร่อยเข้มข้นกลมกล่อม หอมแบบชาไทยเลยค่ะ จะชงร้อนก็ได้ ชงเย็นก็ดีนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะให้พลังงานนะคะเพียงแค่ 60 แคลอรี่นะคะ จะช่วยคุมหิวอิ่มนานนะคะ แล้วก็ลดทานจุกจิกค่ะ วิธีชงง่ายๆนะคะ แค่ 3 ขั้นตอนนะคะ ฉีกซองชาไทย เทลงในแก้ว เติมน้ำร้อนหรือเย็นนะคะ คนให้ละลาย เพิ่มความหอมสดชื่นนั่นเองนะคะ อันนี้ไม่ทำให้อ้วน ไม่มีน้ำตาล แล้วก็คุมหิวอิ่มนานด้วยนะคะ ในราคาเบาๆเพียง 1 กล่องจะมี 10 ซองนะคะ 399 บาทค่ะ สัดส่วนก็จะลดลงนะคะ ไม่ต้องงดของหวานนะคะ แถมช่วยลดเซลลูไลท์ให้เราด้วย อันนี้มีโปรนะคะ 3 กล่องนะคะ 1,100 บาทค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับสแลนด้าชาไทยค่ะ เป็นเครื่องดื่มนะคะเพื่อสุขภาพนะคะ ทดแทนน้ำหวานนะคะสำหรับคนที่ชอบทานน้ำหวานนะคะ จะช่วยให้เราลดการทานจุกจิกนะคะ สดชื่นแบบไม่อ้วนด้วยนะคะ ก็ชงได้นะคะ ทั้งร้อนแล้วก็ทั้งเย็นนะคะ รับรองอร่อยเต็มรสชาไทยติดหวานหยุดปากไม่ได้แต่ไม่อยากอ้วน ต้องลองสแลนด้าชาไทยเลยนะคะ จะช่วยให้เราอิ่มนานลดการทานจุกจิกค่ะ เร่งเผาผลาญไขมันใหม่ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ชาไทยปราบไขมันค่ะ